สวัสดีค่ะน้องหอมเมืองเนนค่ะวันนี้นะคะน้องหอมก็มาที่ราชบุรีใช่ไหมพี่
ตอนนี้อยู่โพธาราม
ตอนนี้อยู่โพธารามค่ะตอนนี้มาทานข้าวก่อนนะคะคือร้านอีทอะไรนะ
อาหารป่า
อีทอาหารป่านะคะตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ที่ร้านแล้วนะคะ
ก็ เราสั่งไปทั้งหมด
5 อย่างนะคะเดี๋ยวมันจะมี
5 อย่างประกอบไปด้วย
ที่แน่ๆคือไข่เจียวกุ้ง แล้วก็ทอดมันปลากายใช่ไหมคะแล้วก็อะไรอีกอ่ะ
ต้มยำปลาคัง
ต้มยำปลาคังด้วย
แล้วก็ อ้นผัดเผ็ด
อ้นผัดเผ็ดแล้วก็มีปลาไหลผัดเผ็ด5 อย่าง
ปลาไหลผัดเผ็ด เดี๋ยวเรามาดูกัน
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ตอนนี้ คือเรานั่งอยู่ในร้านแล้วนะคะแล้วก็ตรงเขาทำอาหารที่ตรงหน้าร้านเขาเลยนะคะอยู่ฝั่งโน้นนะคะ
อ๋อใช่ ฝั่งโน้น
ฝั่งโน้นเลย
อยู่ฝั่งโน้น เราจะปกติเลยเนี่ยคนเหนือเขาขอเข้าไปถ่ายอ่ะอันนี้เราไม่ได้ขอครับ
แต่เราไม่เข้าไปค่ะ
เพราะเกรงใจคน
เพราะว่าเราจะนั่งทานอย่างเดียวนะคะ
ทางเจ้าของ อ๋อโอเคเดี๋ยวรอมาดูกันครับว่าอาหารมีอะไรบ้าง ตอนนี้เรามาทำอะไรกันนะที่เนี่ย
จะมางานแต่งนะคะแต่อันนี้คือเรามาทานข้าวก่อนที่จะเข้าไปในงานแต่งน้องหอมยังไม่เคยมาเลยนะคะเดี๋ยวน้องหอมจะเข้าไปดูแล้วก็ให้ถ่า
แล้ว งานแต่งแบบคริสต์
ย ใช่ค่ะ
ที่โบสถ์นะครับ
ครั้งแรกเลยนะคะเดี๋ยวจะ
เดี๋ยว
ไปดูกันนะคะใช่
ถ่ายให้ดู เดี๋ยวอาหารมานะครับ อันนี้เป็นร้านดังที่โพธาราม อยู่ถนนสายขาออก กลับกรุงเทพ น่าจะใช่นะ
ติดถนนเลย
เนี่ยถนน เขากินเพื่อนเขากินน้ำเก๊กฮวยครับ
ขีด 71
ใช่ใช่ต้องบอกว่าน้ำเก๊กฮวยกินน้ำอย่างอื่นไม่ได้ อันนี้ข้าวนะครับคงเคยเพื่อนๆคงเคยเห็นกันนะครับข้าวครับ
กินคือกินอาหารเจอเข้ามาจมูกแล้วอ่ะ
อันนี้จะเป็น พริกน้ำปลานะครับ น่ากินมากเลย
ถ่ายจนมองไม่เห็นเลย
เห็นเรามองไม่เห็นเอง ไม่ได้ถ่ายน้องหอม
ตอนนี้อาหารเราก็มาแล้วนะคะปลาไหลผัดเผ็ดนะคะนี่เลย
ปลาไหลชิ้นโตเลยนะครับ
ใหญ่ขนาดไหนดู
ใหญ่เท่าหน้าน้องหอมเลยอ่ะ
เดี๋ยวราคาค่อยให้ทีหลังนะคะ เดี๋ยวถ่ายเมนูไว้ก่อนจะได้รู้ว่า
ราคาตอนเช็คบิน น่าทานมากเลยครับ เป็นโควิดกันป่ะ เป็นโควิดกันหรือเปล่า
ไม่เป็น
ไม่เป็นก็ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องใช้ช้อนกลางนะ
โอเค
เอาไว้เฉยๆก็ได้
จะช้อนกลางก็ได้ตักก็ได้
ให้ดูเป็นทางการหน่อย
ให้ดูทางการว่าเรา มาเป็นหมู่คณะแล้วเราก็ ทานนี่เพื่อนๆนะครับสมัยเรียน เราหล่อทุกคนโสดทุกคนนะฮะ สนใจมาได้ อันนี้เป็นกบทอดกระเทียมพริกไทยมาต้องหอมถือ เอาช้อนออกก่อน
อันนี้ก็จะเป็นกบทอดกระเทียมพริกไทยนะคะนี่เลย
กบทอดกระเทียมพริกไทย นะ ต้องหมุนตามยาว
โอ
นะ
้
ครับ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ยังไม่รู้นะคะเดี๋ยวดูราคาตอนที่
180 ไอ้กบเนี่ยพี่รู้180 แต่เดิม
เช็คบิล แต่น่าทานมากเลยนะคะสีสันสวยงามมากจริงๆใช่ค่ะ
ชิ้นสวยมากเลย มาทีละอย่าง
ทีนี้ตรงมุมเนี่ยมันย้ายไปแล้วนะ
เราสั่งไป 5อย่างนะคะตอนนี้มา2 อย่างนะคะ
มาสองอย่างอาหารเร็วมากเลยครับ
ใช่ค่ะนั่งแค่รอแค่แป๊บเดียวเองนะคะอาหารก็มาเลยนะคะ
ย้ายเลยไป เส้นสี เออ เลยไปหน่อย
อันนี้นะคะถึงจะเรียกว่าข้าวหนึ่งหัวนะคะตอนที่น้องหอมไปสังกะสีนะคะเอ้ย
ก็จะเยื้องๆกับซอยบารี่ เช่าอยู่ยังทำ ไม่ก่อนถึงปั๊มแก๊สอ่ะ
ร้านอะไรทุ่งสี
ไม่ท่งหลี
อ๋อทุ่งดีนะคะ
ท่งหลีนั่นก็เป็นชามเป็นถ้วย
ข้าวคือเป็นชามนะเขาบอก
อันนี้
โอ้ว่าเป็นไอ้นี่
อ้น อันนี้อ้นครับ
อ๋อ
อ้นมาแล้ว
อันนี้อ้น ตอน
อันนี้อ้นนะครับ ต้องถือนอนนอนนอน อันนี้อ้นนะครับ ใส่ไป
อ้นผัดเผ็ด เราจะหกซะก่อน
ต่อไป
ไม่ใช่อะไรมันจะหกซะก่อน
ครับ มีเครื่องในมันด้วย
อย่างนี้อย่างนี้ทำอย่างนี้นะ
นี่เห็นไหมครับ จะเลยครับ
เพราะมันมีอาหาร5อย่างใช่ไหม แค่โต๊ะเดียวก็จะไอ้นี่ละ
มีต้มเดี๋ยวมีต้มยำเดี๋ยวมีต้มยำเดี๋ยวต้มยำวางไว้ด้านหนึ่ง
ทำอย่างนี้
เอาอันนี้ไปวางนู้นหม้อข้าววางนู้นดิเอามาใหม่เนี้ย
เอาก็ให้กล้องดูไงคะเนี่ยถึงจะเป็นโถนึง
โอเค รู้เรื่องแล้ว รอต้มยำ
กินเลย กินเลยนะคะ
เอาน้องหอมชิมก่อนเลย เราจะกิน ไม่น้องหอมลองชิมดูก่อนดิอาหารไหนได้บอกเพื่อนๆ
จะได้พักก่อน ครับ
ใช่พวกพี่เขารอกันอยู่
ทุกคนทานได้เลยนะคะ
ก็ เปิดชิมอย่างละอย่างอะ อย่างละชิ้น
อันนี้น้องหอมจะลองชิมกบดูนะคะ อ๋อไม่ใช่กบปลาไหลค่ะ
เนี่ยชิ้นใหญ่ๆอ่ะ
เพราะว่า อันนี้ผัดเผ็ดทั้งนั้นเลยน่าจะเผ็ด คิดว่าน่าจะเผ็ดเพราะว่าชื่อผัดเผ็ดเลยนะคะ
เป็นไง ระวังก้างมัน
มาดามที่บ้าน
เดี๋ยวนี้มันรับเปลี่ยนแล้ว รับเปลี่ยน
ไอ้นินอยู่บ้านเหรอ
อันนี้มันอยู่บ้าน
อ๋อ
พูดถึง
มาดามแล้วมาดาม
แฟน
มาดาม
เอาน้ำต้มยำ ให้น้องเขายก ขอบคุณนะครับ
กินหมดเพื่อน
จิ๊บใช้ช้อนเนี่ยตักเนื้อมันขึ้นมาดิ อันนี้คือ ปลาคัง ต้มยำปลาคังนะครับ พอดีน้องหอมเขี่ยเลย
โอเค
เขี่ยยกขึ้นมาเฉยยกขึ้นมาเฉยเดี๋ยวดิ เดี๋ยวอย่างนี้ เดี๋ยวผมได้ให้ดู ให้ดู ยกขึ้นมาอย่างนี้ ถือลอยๆไว้เฉยเลย โอเค อันนี้ก็จะเป็น
ต้มยำ
ต้มยำปลาคังครับ น้องหอมกินแล้วเป็นไง เดี๋ยวค่อยมาพี่ถ่ายวิดีโออยู่
อร่อยมากเลยนะคะแซ่บดี เดี๋ยวน้องหอมจะลองทานไอ้นี่
อ้น
เขามีตับมาด้วยนะคะ
มี
เอากิน
มีเครื่องในด้วย
ตับอ้นเลย
มีเครื่องในอ้น
ตับมันก่อน
กินกับนี่ก็อิ่ม
อันนี้ขนาดเผ็ดกลางนะคะเนี่ย
ครับ
อร่อย ยังเผ็ด
เลี้ยงปูเลี้ยงแห้ง
อาหารก็อร่อย
ต่อไปกบขา กบ
เขาตัดเป็นชิ้นย่อยๆนะคะ น่องไก่เล็ก อันนี้น่องไก่เล็ก
เดี๋ยวตักให้ก่อน
อร่อยอ่ะ กบเนี่ยอร่อยจริง
โอเคเอาหอม
สดๆเลย
ลองซดน้ำต้มยำดิหอม
โอ้แซ่บ
โอเคไหม
อร่อย หนังหนาๆเลย
ที่โคนมีแบบนี้นะ
โอเค
อร่อย
เยอะ
ก่อนก็มี
ดื่มพอแล้วเดี๋ยวไปถ่ายงานอีก
เดี๋ยว ถ่ายตรงนี้ก่อน
อ๋อ
พริกโดดโดด
อร่อยทุกอย่างเลย
ชี้จะเตะนะ ตั้งเลยแป๊บเดียวเองถ่ายแป๊บเดียว
กบเนี่ยอร่อยมากเลย
เอาข้าวมาข้าวมา
ชอบกบมากเลย
เหลือทอดมัน เออ
ก็เหมือนเขาใส่น้ำตาลด้วยอ่ะ
ฮะ
เหมือนเขาใส่น้ำตาลด้วย
กบเหรอ
คุณไปลองชิมดูเลย
ทานเลยเพื่อน
ไว้ใกล้ใกล้ ใกล้ ไว้ใกล้ใกล้
ขอบคุณครับ
เดินได้ไหม
เฮ้ยเลยครับ เออ
ไข่เจียว
อืม
กรอบๆเลยอ่ะ
อืม
หมุนแม่หมุนแม่เนี่ย ได้เยอะ
อืม
วางได้ไหมคะ
ตรงแบบ ได้อยู่
เฮ้ยทอดมันปลากาย เอาตั้งไว้เงี้ยเอาตรงให้หอมตรงให้หอมก่อนทอดมันปลากาย
มี6 อย่างเลยอ่ะ
ใช่จะสั่งเพิ่มไง นี่ทอดมันปลากายนะครับ
ทอดมันปลากาย โอ้น่ากินมากเลยอ่ะ กินหอมมากเลยอ่ะ วางไว้ตรงนี้นะคะ นี่ก็อาหารของเรามื้อนี้ ก่อนไปงานแตก
ยังเยอะยังเยอะยังเยอะ จัดหนักจัดเต็ม
โอ้ไข่เขากรอบมากเลยอ่ะ
กินแล้วเหรอสั่งแล้วเหรอสั่งไปตอนไหนวะ ไม่เคย
กบก่อนนะ
เขาไม่เคยกิน ถามก่อน
นี่กบ ทอดมันปลากาย อาหารเรามีหลายอย่างนะคะ ไม่ใช่มีแค่นิดนิดเดียวนะคะ ไข่เจียวก็มี
ไข่เจียวกุ้ง
อันนี้คือเมนูที่อร่อยที่สุด
อ้น
อ้น
โอเคอันนี้ก็คืออาหาร
ใช่ในอาหารของเรา เพราะว่าตอนนี้นะคะ อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ แล้วผมปิวมาก ต้องใส่หมวกกลายเป็นญี่ปุ่นเลยอะ
ผมฟิวอารมณ์แรง แล้วก็นี่อาหารเนี่ยครับทานไปเนี่ยเหลือประมาณขนาดนี้ อร่อยทุกอย่างนะ โดยเฉพาะเนี่ยปลาไหลผัดเผ็ดข้นผัดเผ็ด กบทอดกระเทียมพริกไทยก็จะหวานนิดๆต้มยำปลาคังนี่อร่อยสุด เนี่ยครับ คืออาหารร้านอีทอาหารป่าที่โพธารามนี่อร่อยมากเลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆพี่ๆมาทานดูนะครับ อันนี้อร่อยจริงๆนะครับ อันนั้นปลาไหล
ปลามันสดจริงๆนะคะ
ปลาสดเนื้อดี สุดยอด
เอาแหลม
นี่ก็จะเป็นรายการอาหารพิเศษของร้านเขาประจำวันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นรายการอาหารที่เราสั่งนะครับ นี้พวกเราก็มาทานที่ร้านอีทอาหารป่าโพธารามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ